สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมาแชร์การซอยหน้าม้าทรงครอปนั้นนะครับอ่ะมาดูเลย ขั้นตอนที่หนึ่งหวีเป๋เข้าหาช่างนะครับ แล้วแบ่งผมลงมาแบบนี้ เพื่อซอยหน้าม้าสร้าง guideline ก่อนเลยนะอ่ะดู ซอยโค้งแบบนี้เลย ให้หวีแบ่งลงมาเหมือนเดิมนะครับผมแบบนี้เลย แล้วก็ซอยเหมือนเดิมครับ จากนั้นสร้าง layer ให้หน้าม้าของเราครับผม ให้ดูสวยงามพลิ้วไม่เป็นก้อนนะครับ โดยวิธียก เก้าสิบ องศาขึ้นมาซอยแบบนี้เห็นไหมครับ แล้วซอยตรงๆขึ้นไปเลยนะครับ เก็บกรอบด้านข้างนะครับผม ทรงครอปจะไม่นิยมให้ด้านข้างหนาบวมนะครับ ไม่ให้มันเป็นหน้าม้าเต๋อนะครับ โดยการซอยเล็มปลายผมเฉียง สี่สิบห้า แบบนี้ แล้วก็ point cutting อ่าทำให้ผมดูธรรมชาติ บางผิวสวยนะครับ หน้าม้าของเราก็จะสมบูรณ์มากขึ้นครับ เห็นไหมครับ ด้านหน้าแต่งหน้าม้าให้ดูสวยงาม ให้เรียงเส้นดูชิด ไม่ให้มีช่องไฟเยอะมากจนเกินไปนะครับ เห็นไหมครับ แบบนี้เลย ใช้นิ้วจัดทรงเซตทรงแบบนี้เลยนะครับ เทคนิคนี้ใครชอบก็เอาไปใช้ได้นะครับผม อ่า แบบนี้เลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ท่านใดอยากเรียนทรงไหนอยากให้ผมทำคลิปทรงอะไร คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผม